สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวที่เห็นแล้วสุดอบอุ่นมาฝากแฟนๆทุกคนกันอีกแล้วครับ คลิปนี้มากันที่แน่นอนนะครับว่าก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบกันเลยว่าคิมอดีตดาวตบทีมชาติซุปเปอร์สตาร์ของทีมชาติเกาหลี ซึ่งปัจจุบันนี้คิมก็ยังคงเป็นซุปตาร์ในวงการวอลเลย์บอลเกาหลีครับ ซึ่งก็มีโมเมนต์สุดอบอุ่นของสองเพื่อนรักก็คือคิมกับพี่หน่องปลื้มจิต ที่ได้เจอกันที่ประเทศเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าคิมได้เชิญพี่หน่องปลื้มจิตของเราไปร่วมแข่งขันในแมตช์อำลาของเธอนั่นเองครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ซึ่งคิมก็น่ารักมากๆเลย มีการมาต้อนรับพี่หน่องปลื้มจิตของเราถึงสนามบินเลยครับ เมื่อเจอกันเจอหน้ากันทั้งสองคนก็โผเข้ากอดกันอย่างอบอุ่นเลยจริงๆ นี่แหละครับถือว่าเป็นมิตรภาพเพื่อนรักที่ไม่เคยจางหายจริงๆ ถึงแม้ว่าคิมกับพี่หน่องนั้นทั้งสองคนจะมีการอำลาทีมชาติกันไปแล้ว แต่ความเป็นมิตรภาพนั้นยังคงอยู่ตลอดไปจริงๆครับ แล้วพี่หน่องก็ถูกคิมเชิญไปเล่นในแมตช์อำลาของคิมด้วย น่าติดตามมากๆเลยครับ เรามารอดูกันครับว่าในแมตช์อำลาของคิมนี้ จะมีเรื่องราวความอบอุ่นอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่เห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วต้องบอกเลยว่าดีต่อใจสุดๆไปเลยครับ เห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วก็คิดถึงย้อนกลับไปในช่วงที่ทั้งสองคนยังติดทีมชาติเลยครับ แต่ทั้งสองคนก็ถือว่าน่าจะเป็นดาวตบที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ที่จะเข้ามาในวงการนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ